รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้ รายการลุยขอบสนามกับพี่เชาครับเรากลับมาเจอเจอกันอีกแล้วครับทางช่องเคเบิล Channel สามสิบเจ็ด เอช ดี อยู่กันตรงนี้นะครับกับพี่เชาชาวริศย่อมดอนเรื่องราวข่าวสารของฟุตบอลรากหญ้ากีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับเรื่องราวของท่านนะครับวัฒนธรรมการท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นการส่งเสริมอาชีพนะครับส่งเรื่องราวมาถึงพวกเรานะครับวันนี้นะครับในช่วงเบรกแรกนะครับเราจะไปกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับไปกันที่โรงเรียนบ้านป่านหนองอ้อตำบลดงสิงห์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งมีกิจกรรมนะครับในการเปิดคลินิกสอนฟุตบอลมีฟุตบอลแมตช์พิเศษมีฟุตบอลชิงถ้วยรางวัลด้วยนะครับเบื้องต้นนะครับเราไปนั่งพูดคุยกับผู้บริหารท้องถิ่นที่ส่งเสริมการเล่นกีฬากันครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้อยู่ที่อำเภอจังหารนะครับด้านหลังนะครับตอนนี้เป็นน้องๆเด็กๆเยาวชนอายุไม่เกินสิบห้าปีนะครับวันนี้เราจะคุยกับผู้นำของทางด้านพื้นที่กันนิดหนึ่งให้การสนับสนุนอย่างไรให้ความสำคัญกับกีฬาฟุตบอลอย่างไรหรือว่ากีฬาประเภทอื่นๆนะครับเราจะคุยกับทั้งสี่ท่านนะครับอยู่ตรงนี้ทุกท่านสวัสดีครับ
สำหรับเรื่องของเยาวชนเนี่ยมันตรงกับนโยบายของผมซึ่งบริหารผู้ผู้บริหารเนี่ยแถลงนโยบายเรื่องการสนับสนุนกีฬา เมื่อเดือนก่อนที่ผ่านมานี้ได้ส่ง ทีมเยาวชน ของตำบลดงสิงห์เนี่ยชนะระดับอำเภอแล้วก็ ชนะระดับจังหวัดนะครับเป็นกีฬาชิงแชมป์ แห่งประเทศไทยผู้นำชุมชนเนี่ยก็พยายามที่จะ พัฒนากีฬาในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับเพราะว่าให้ห่างไกลจากยาเสพติดสืบเนื่องจากเยาวชนส่วนใหญ่ของดงสิงห์เองเนี่ยเรามาเล่นกีฬายาเสพติดก็จะลดน้อยลงครับ
ผมนายยงยศ มครัตน์รองนายกเทศมนตรีตำบลดงสิงห์นะครับตำบลดงสิงห์นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ส่งเยาวชนนะครับเยาวชนทุกหมู่บ้านนะครับมาช่วย คัดกรองนะครับคนที่มีประสบการณ์เรื่องฟุตบอลนะครับส่วนมากก็จะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับผมการกีฬานี้ก็ช่วยเขาห่างไกลยาเสพติดอย่างนี้ครับผม ก็น้องๆก็ให้ความร่วมมือดีครับทุกหมู่บ้านครับผม
ผมนายสวิทย์ชัยศรีครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลดงสิงห์ครับ สำหรับการกีฬาถือว่าเยาวชนพี่น้องตำบลดงสิงห์ของเรามีความ สนับสนุนมีความรักนะครับชอบกีฬา ด้วยกันนะครับทั้งเยาวชนทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้การสนับสนุนสนับสนุนเด็กๆเยาวชนด้วยดีครับแล้วก็ท่านนายกก็ให้การสนับสนุนงบประมาณนะครับตอนนี้เยาวชนก็ ก็มีการซ้อมกีฬาครับเพื่อเตรียมแข่งขันกีฬานะครับเพื่อที่จะมาถึงนี้นะครับก็ก็รอดูสถานการณ์ก่อน
โดยหลักแล้วเนี่ยเราเราจะเน้นคนพื้นที่ก่อนนะครับก็คือจะให้เด็กพวกเราเนี่ยรวมทีมกันไม่ว่าจะไม่เป็นเฉพาะหมู่บ้านนะ คือภายในตำบลเราจะเอากำหนดเขตอย่างนั้น ในเรื่องของของกีฬาเนี่ยก็ถือว่านโยบายของผู้บริหารเนี่ยท่านเน้นตรงนี้อยู่แล้วนะครับกีฬาที่เราดูวันนี้เป็นกีฬาของเฉพาะหมู่บ้าน ครับเฉพาะหมู่บ้านคือเด็กๆสองหมู่ของบ้านป่านเนี่ยเขาก็เชิญเพื่อนเข้ามาคือเขาได้เพื่อนภายในตำบลนะครับและตำบลข้างเคียงเนี่ยเขาก็เชิญมามาร่วม ตัวนี้เป็นจุดหนึ่งที่ว่าเหตุทะเลาะวิวาทเหตุอะไรไม่ค่อยมีในพื้นที่เราอะนะครับไม่ใช่เฉพาะปัญหายาเสพติดหรอก คือถ้าเขารู้กันเขาก็ไปมาหาสู่กัน ปัญหาขัดแย้งก็ไม่ค่อยจะมีครับ
นั่นแหละครับเป็นผู้นำชุมชนนะครับที่ส่งเสริมการเล่นกีฬา สำหรับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับภายในอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนั้นก็มีการเปิดคลินิกนะครับสอนฟุตบอลเยาวชนเด็กๆนะครับตั้งแต่ตัวเล็กๆจนถึงเด็กโตเลยนะครับคุณผู้ชมโดยบรรดานักเตะอดีตทีมชาติไทยแล้วก็กลุ่มสตาฟโค้ชนะครับ การสอนฟุตบอลในวันนี้นะครับก็เป็นเบสิกแบบพื้นฐานช่วงสั้นๆนะครับในช่วงเช้านะครับก็ปรากฏว่ามีเด็กๆและก็เยาวชนนะครับมาเข้าแคมป์ในการฝึกมากมายนะครับ
สวัสดีครับผมสุริยะเทพชมพูนะครับเป็นประธานเยาวชนหมู่บ้านป่านหมู่หกตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฟุตบอลป่านคัพนะครับครั้งที่สามซึ่งเราจัดมา เป็นสามปีแล้ว จุดประสงค์ก็เพื่อให้ เด็กๆเยาวชนได้ห่างไกลยาเสพติดแล้วก็ มีทักษะ ฟุตบอลแล้วก็เป็น โอกาสดีที่สโมสรเคทีเขา พี่ๆอาจารย์ได้มาเปิดเป็นคลินิกฟุตบอลสอนเด็กๆด้วยครับ
ในพื้นที่เรามีน้องๆเด็กๆชอบฟุตบอลมากน้อยแค่ไหน
ก็เยอะครับ เยอะเยอะอยู่อยู่แล้วก็ทีมหมู่บ้านก็เป็นแชมป์ด้วยนะครับ เป็นแชมป์ตำบลดงสิงห์ด้วยก็เราจะมีการประชาสัมพันธ์ทุกปีทุกปีอยู่แล้วครับให้ให้ทางผู้ใหญ่รับทราบ แล้วเขาเขาเขาจะช่วยช่วยเหลือมาตลอดตลอดอยู่อันดับแรกเลยก็คือจะขอบคุณผู้ใหญ่ทาง ทางสถานที่ก่อนผอท่านผอนะครับโรงเรียนบ้านป่าหนองอ้อแล้วก็ต่อมาก็เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็ที่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสโมสร KT ยูไนเต็ดครับที่มาเป็นสปอนเซอร์หลักในในงานนี้ครับ
สวัสดีครับผมโค้ชคิมเนลิเจริญสุขนะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสร KT ยูไนเต็ดครับ ก็พอดีวันนี้มาฝึกเทคนิคขั้นพื้นฐานให้กับน้องๆ เยาวชนโรงเรียนบ้านป่านหนองอ้อ วันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็ รู้สึกดีใจที่เห็นน้องๆให้ความตอบรับเป็นอย่างดีครับผม
แต่ละคนมีมีแววมีพัฒนาการอย่างไรบ้างครับช่วงสั้น
ช่วงสั้นๆก็ถือว่าทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจดีครับ ส่วนในเรื่องของทักษะ ขั้นเทคนิคอะไรอย่างนี้เดี๋ยวค่อยไปฝึกกันต่างหากอีกทีครับผม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณรงค์เดช สิริวงศ์งิ้ว ชื่อเล่นชื่อดิวเรียนอยู่โรงเรียน กรมราไสยครับ
วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ มาซ้อมได้ เบสิกได้อะไรหลายๆอย่างครับ
ปกติเล่นบอลที่ไหนบ้าง
เล่นบอลที่โรงเรียน
รุ่นไหนครับ
รุ่น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
ผมชื่อเด็กชายจักรชัยพัฒพลครับ เรียนอยู่โรงเรียน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทอพิกุลครับ
เทศบาลหนองยามา โรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับ
ลงวอร์มได้เลยนะครับ ถ้าช้ากว่านี้ปรับแพ้นะครับ ให้มานั่งกินเหล้าดีกว่า
วันนี้ได้มาฝึกซ้อมฟุตบอล ได้การเรียนรู้ ดีมากเลยครับ แปรบอล ยิงบอล ครับ เค ที ยูไนเต็ดเอ
ในส่วนของการเปิดคลินิกสอนฟุตบอลนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ ที เค United นะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับโดยโค้ชสอนะครับนำคณะนะครับไปฝึกเด็กๆนะครับจากนั้นครับมีการแข่งขันฟุตบอลหลายรายการหลายรุ่นนะครับรวมไปถึงรุ่น วี ไอ พี คู่พิเศษด้วยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมลูกหนังติดล้อนะครับกับทางด้านชมรมฟุตบอลอำเภอจังหารนะครับผลปรากฏว่าเกมนี้นะครับทีมลูกหนังติดล้อก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับเอาชนะคู่แข่งขันไปแบบนิ่มๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับเราก็มีบทสัมภาษณ์ด้วยครับ
วันนี้ทีมชมรมจังหาร ดีใจอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติเชิญรับเชิญชมรมผู้สื่อข่าวลูกหนังติดล้อนับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับทีมชมรมของเราโดยการนำท่านนายอำเภออานพศรีบุญลือถึงท่านจะย้ายไปอยู่พลทองแล้วแต่ท่านยังให้การสนับสนุน ของเราเป็นอย่างยิ่งครับขอเสียงตบมือให้ท่านนายอำเภอคนเก่าครับ ผู้กำกับสภ.จังหารและท่านรองจังหารครับ ผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งในนามตัวแทนของชมรมจังหารมาวันนี้อาจจะ ไม่เต็มที่ครับ ถือว่ามีภารกิจต่างคนต่างมีหน้าที่การงานทำใน บริเวณอำเภอจังหารของเราหน่วยงานราชการ หรือว่าทำงานที่อื่นได้มาช่วยกันครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
ครับผม ในนามชมรมลูกหนังติดล้อนะครับก็ต้องขอขอบคุณทีมชมรมฟุตบอลจังหารนะครับแล้วก็ ในการมาร่วม แข่งขันฟุตบอลเชื่อมสัมพันธ์กันนะครับก็ได้ออกกำลังกายด้วยได้ทำบุญด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชหนูนะครับ ก็วันนี้ เค ที United เรานะครับ ก็นำทีมน้องๆ ทีมของ เค ที United นะครับ ก็มาเตะฟุตบอลการกุศลนะครับ วันนี้ป่านคัพครั้งที่สามนะครับ ก็เป็นการหารายได้ให้กับโรงเรียนนะครับ แล้วก็เป็นการส่งเสริมฟุตบอลนะฮะระดับอาชีพให้กับ ลูกๆหลานๆเยาวชนของเราได้เรียนรู้ฟุตบอลนะครับ อนาคตนะครับ เพื่อจะได้เป็นนักฟุตบอลในอนาคตนะครับเหมือนอย่างของเราก็จะมีอดีตทีมชาตินะที่ยืนอยู่สองท่านนี้นะครับ ซึ่งก็ลูกๆหลานสนใจก็จะได้เข้ามาอยู่ร่วมกับ เค ที United เรานะครับผม
ผมในนามของหัวหน้าผู้ฝึกสอน เค ที ยูไนเต็ด ก็รู้สึก รู้สึกดีใจครับที่นำถ่ายทอดประสบการณ์ ในการเล่นฟุตบอลมาถ่ายทอดให้กับน้องๆ ที่โรงเรียนบ้านป่านหนองอ้อครับผม
ครับก็ สนุกดีครับเพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีที่สามนะครับที่เรามาบ้านป่านนะครับที่เรามาวัตถุประสงค์เราเลยก็คือในอนาคตนะครับอาจจะมีศูนย์ฝึกของสโมสร เค ที เป็นศูนย์ที่สอง ในตัวอำเภอนะครับเบื้องต้นได้พูดกับทาง โรงเรียนไว้แล้วนะครับ ไม่แน่ครับอาจจะเป็นกุมภาพันธ์เนี่ยต้องเปิดรับสมัครเด็กๆเยาวชนเข้ามาร่วมเป็นนักเตะสโมสร เค ที ยูไนเต็ดครับ
ชื่อนายกฤษดาโพคามาครับ ความรู้สึกวันนี้ดีใจมากๆครับทำเต็มที่แล้วครับ เล่นฟุตบอลให้สนุกครับ ได้เท่านี้ครับ พูดอะไรไม่ออกครับ ดีใจมากๆครับผม
ชื่อนพรัตน์พรสวัสดิ์ครับ ดีใจครับที่ได้ดาวซันโวครับ นี่ก็ ขอบคุณผู้จัดงานครับครับ
สองคนหลังสุดนะครับเป็นนักเตะได้รางวัลดาวซันโวและนักเตะยอดเยี่ยมนะครับคุณผู้ชมสำหรับรายการนี้นะครับก็เป็นเด็กๆนะครับภายในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับก็ถือว่ามีความสามารถไม่ธรรมดานะครับส่วนหนึ่งครับก็มีโค้ชน้อยนะครับจากนครราชสีมายูไนเต็ดนะครับระดับไทยลีกสามไปร่วมกิจกรรมนะครับเราก็สัมภาษณ์ถึงความเคลื่อนไหวของทีมนครราชสีมายูไนเต็ดมาฝากด้วยนะครับจากนั้นเราจะพักกันสักครู่นะครับกลับมาในเบรกที่สองนะครับกิจกรรมภาคสนามนะครับเราจะไปที่จังหวัดสุรินทร์ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
บัณฑิตจุมผานะครับหรือโค้ชน้อยนะครับเป็นเฮดโค้ชของสโมสรนครราชสีมายูไนเต็ดครับผมในระดับ ที สาม ครับผมเลขแรกเราอยู่อันดับที่สามนะครับและตอนเนี้ยเลขสอง เราแข่งไปแล้วสามนัดนะครับซึ่ง ชนะทั้งสามนัดเลยเก้าแต้มเต็มนะตอนนี้ลำดับเรา ขยับขึ้นมาอยู่อันดับสองนะครับรองจากเ, เมืองเลย อยู่ แต้มเดียวนะแล้วก็ห่างจากอันดับสามคืออุบลคนพัฒน์อยู่ห้าแต้ม
ช่วงพักเล็กแล้วเตรียมทีมยังไงในสู่เป้าหมายที่จะขึ้นทีสอง
ตอนนี้เราก็ เสริมนักเตะทุกตำแหน่งแล้วครับน่า จะเริ่มซ้อมวันที่สองหลังปีใหม่นะซึ่งนัดนัดที่สี่ของเลขเลขสองนี่เราจะไปเยือนอุบลควรพัฒน์ซึ่งเป็นอันดับสอง กับอันดับสามนะครับนะครับคงคงไม่ได้เพิ่มใครนะครับส่วนตอนนี้เป้าหมายแรกก็คืออยากจะไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้ก่อนส่วนของการที่จะขึ้นทีสองครับมันมันก็หวังนิดๆอยู่ครับว่าว่าถ้า มีโอกาสได้ไปแชมเปี้ยนลีกแล้วยังไงเราก็ต้องหวังเพื่อที่จะไปทีสองให้ได้ครับผม
ช่วงพักเล็กตอนนี้นะก็ปล่อยเด็กไปพักผ่อนช่วงปีใหม่หลังจากนั้นก็คงมารวมตัวกันอีกอันนี้วันนี้นะโค้ชได้มาร่วมกิจกรรมกับลูกหนังติดล้อที่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาเจอทีมงานนะเจอ พี่ๆของเคยอย่างดามหนูหรือ โค้ชคิมโค้ชซอพวกนี้ครับก็คือเป็นทีมงานเก่านะครับ ก็รู้สึกดีใจนะแล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรม แบบนี้แล้วก็ มีความยินดีนะครับ
ขอให้เธอจงเข้มแข็ง ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใด มืดแค่ไหน